อ้าวตายนะอย่างเงี้ย โอ้รอดเฉยเลย มา stack หลุด โอเค ตอนนี้เราไม่โอบนะ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง A-kung เกมมิ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Zill เหมือนเดิมนะทุกคน มา item รูปร่างแสนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะ <laughs> โอ้โหหมดแต่พูดนะปา skill ว่าวเลย มาฟาร์มกันก่อนนะ Zill เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ฟาร์มเร็วพอสมควรนะทุกคน เฮ้ย ตรงกลางเล่นกันแล้วเหรอ ใจเย็นสหาย เหมือนเขาจะเล่นนะ เหมือนได้ยินเสียง flicker ป่ะ โอเค
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
ลิกเตอร์
สำคัญกว่าอิสร
เขาเหมือนเขาจะเล่นเหรอ โอเคได้ first blood มานะ
จงเลือดออกมาซะ
เทียดูเรารอดว่ะ ได้ first blood มาก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ รีบขึ้นเป็นจอเกาะเวทนะทุกคน มาเล่นกับพี่ไวเลสนิดนึงโจมตีเลย เอาละ โอเค flicker นะ เอาละทุกคน ข้างบนเขา
Dragon has been defeated.
มาดีครับ
ขึ้นไปอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ว้าวเขา ulti ไปหมดแล้ว
หมุน หมุนไป
สวยเพื่อน สวย แต่ได้ป่าเขาคืนมานะ มาลากมานิดนึงนะ
สายลมพัดมา
แต่เวเลสไม่ตายอีกเหรอ อ้าว ulti ไปแล้วนี่ อ้าวตายนะอย่างเงี้ย
You have defeated an enemy.
โอ้รอดเฉยเลย โอเค
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
<laughs> อย่างผิวบอกเลย <laughs> บอกเลยว่าเกินต้านอ่ะ กีฬามากีฬามา กีฬามาเพื่อน เห็นเปล่า อันนี้มาดิกีฬา โอเคตอนนี้ผมมีโอฟแล้วนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ผมว่าผมกลับบ้านดีกว่า เหมือนลิกเตอร์เข้ามานะ โอเคเล่นแล้วนะทุกคน
ลมกำลังจะพัดแรง แต่เจ้า
An ally has been defeated.
ว้าวว้าวว้าวผมเกือบตุย เอาละผมยังไม่กลับบ้านนะ เราจะยังไม่กลับบ้าน เอาละแอบไว้ มันอยู่ไหนมันน่าจะกลับบ้านนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงเจอละ อ้าวเจ็บนะเจ็บนะ
รับไว้
An ally has been defeated.
ว่าอิสรภาพ
ยังไม่ตายอีกเหรอ ไม่นะ แอบไว้ก่อนไม่เป็นไรนะ
You have defeated an enemy. Double kill.
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
สว ย <laughs> โอเค รอตั้งนาน <laughs> เอาเดี๋ยวเพื่อนโดนเหรอไปเลยโจมตี
โจมตี
หนีหัวซุกหัวซุนอะ โอเคฟาร์มกันต่อนะ
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น สำคัญกว่าอิสระ
โอเคเหมือนเขาจะเล่นล่างเหรอ เอาละปอม เอาละเอาละสองตัวนี้เอายังไง
พายุแห่ง
Onslaught.
มาสแต็กหลุด โอเค
Double kill.
ไม้ผมทำเต็มที่แล้วเพื่อน
Shut down.
เหลือจะดาวเลย
สายลมพัดพา
มาเอาบูเขานะ
Your team has destroyed a tower.
โอเคผมกลับมาฟาร์มอีกนิดนึงนะแล้วก็ เข้าไฟนะทุกคน
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มาอยากได้ Dark ว่ะเพื่อน เหมือนเขาจะออไฟนะ
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หมุนไป
You have defeated an enemy. Your team has destroyed a tower.
มาดิ มาดิ เอาเวลา โอเค ฝากด้วยเพื่อน รอดเหรอ เอา Dark Slayer เลย
Slayer has been
โอเค กลับไม่ได้วะทุกคน
Life's but a dream.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาละเล่นกันแล้วนะ มาดีครับ มาดีครับ แต่ว่าสลิมผม
An enemy has been defeated.
เฮ้ได้เจ้าเกาะมาแล้วนะ
สิ่งที่ข้าแบกรับไว้นั้น
เหมือนคีล่าจะอ้อมหลังมา
สำคัญกว่าอิสรภาพ
You have defeated an enemy.
โอเค รอดอยู่ กลับบ้านดีครับรอเลย อ้าวเจ็บนะ flicker นะ อ้าว stack หลุดนะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โอเคขอบูนะเพื่อนนะ อ้าวคีล่าเล่นแล้วนะ นี่ไง โอเคคลิปเข้านะอันติเรา10วิว่ะ
Has destroyed a tower.
5วิ เฮ้ยยกสวยนะน่ะ แต่ว่าผมทำอะไรไม่ได้วะอุ้ย อุ้ย เอาว่ะมันเอาว่ะมันไม่ให้จบว่ะ
สิ่งที่ข้าแบกรับ
เอาตัวบางๆนะ
Shut down.
อิสร
An enemy has been defeated.
ดู sniper ดีๆอันนี้มันเลงอยู่เพื่อน ผมกลับบ้านดีกว่า
Your team has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
Dark Slayer has been
ไม่อยากจะเชื่อ
โอเคโจมตี
โจมตี
ตอนนี้เราไม่โอบนะ
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
An enemy has been defeated.
มาดิ เพื่อน
Bloodbath.
<laughs>
Double kill.
น่าจะจบแล้วเปล่า มาเดกิล่า
Your team has destroyed. Victory!